สวัสดีค่ะ จากเซลล์มะนาว ฮอนด้าโคราชนะคะสำหรับรถที่ทุกคนกำลังชมอยู่ค่ะ เป็น Honda City Hatchback นะคะ City ห้า ประตู ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นสีเทาโซนิกหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าสีเทานม หรือว่าสีเทามุกนั่นเองนะคะ ซึ่งบวกค่าสีค่ะ หกพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาโปรโมชั่นของรถยนต์รุ่นนี้อยู่นะคะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ผ่อนชำระที่ สี่สิบแปด งวดค่ะสำหรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นค่ะที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดค่ะ ลูกค้าเก่า Honda นะคะ ส่วนลดดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ชำระงวดแรกดอกเบี้ยลดลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ สนใจนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ